สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Master Sitcom Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนธีมฟรีโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ ก็เข้าไปที่นี่ครับ แล้วเข้าไปที่ Play Store นะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า กดค้นหาไปนะครับ ว่า นี่ครับ ฉันจะเปลี่ยนธีมไลน์ครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ อันแรกเลยคนแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดติดตั้งนะครับ เดี๋ยวจากนั้นก็เปิดครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เข้าไปที่คำว่าดูธีมนะครับ ถ้าเกิดนานหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทำไมมันยังไม่มาวันนี้ เร็วสิวะ <sighs> ทุกทีมันเร็วนี่หว่า อ่ามาแล้วมาแล้ว แน่ มารอสักครู่อีก ครับ เราก็เลือกธีมที่ต้องการนะครับ สมมติผมจะเอาเป็นธีม เอ่อ อะไรเดีย อันนี้อ่ะ นะครับ สมมติผมเอาอันนี้ แล้วเราก็เลื่อนไป แล้วจะมีคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยครับ ก็กดเข้าไปครับ อ้าว ไม่ติด อ่า เลื่อนลงไป แล้วกดดาวน์โหลดอีกทีครับ อ๋อ ลืมไป อันนี้ผมดาวน์โหลดแล้ว ขออภัยกันด้วย ขออภัยด้วยครับ ก็ถ้าเกิดโหลดเดี๋ยวมันจะขึ้นโหลดครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บ มันจะกลับมาเป็นแบบนี้ กดคำว่าใช้ธีมครับ นี่ครับ เราก็จะมีธีมที่เราโหลดมาครับ อ้าว เผลอลบออกไปเฉยเลย งั้นเดี๋ยวผมใช้วันพีซแล้วกัน อ่า รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เออ <coughs> มันจะเป็นต้องใช้ธีมโคนี่นะครับ นี่ครับ ใช้งาน รอก่อนแป๊บหนึ่งครับ อ้าว ไม่ติดเหรอ นี่เรียบร้อย ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ